สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
Civic FD นะคะ 1.8 ค่ะ รถยนต์ตัว E นะคะ เป็นเครื่อง VTEC ค่ะ รถยนต์ปี 06 ภายในเบาะหนังกว้างขวางค่ะทุกท่าน รถสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมใช้นะคะ ราคา 129,000 บาทค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี สียังสวยดูดีตลอดทั้งคัน รถไม่มีชนนะคะ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดเป็นถังโดนัทมาด้วยค่ะ ติดมาไม่นานเท่าไหร่นะคะ เอาไปใช้กันประหยัดประหยัดได้เลยค่ะทุกท่าน รถสภาพดีไม่มีโทรมค่ะ ราคา 129,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ เครื่องสมบูรณ์ เกียร์ดี ไม่มีปัญหา ไม่กระตุก ไม่กระชาก ไม่ต้องรอ ช่วงล่างแน่นๆ ภายในสะอาด แอร์เย็น รถไม่มีชนค่ะทุกท่าน สนใจนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ สามารถเดินทางไปดูตัวรถตัวจริงกันได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย แอดมินใส่ไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ